สวัสดีครับพี่น้องมาเก็บน้ำผึ้งหลังเดือนเมษายนนี่สิเป็นปลายเดือนมิถุนายนแล้วมาเบิ่งว่าน้ำผึ้งสิดีส่ำใดเนาะครับพี่น้อง ว่าน้ำหวานสิหลายหรือหน่อยมาลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง
มันมันมันรู้สึกว่ามันเข้ามาปีบุดีบุดี
อันนี้เขาหัวปีเห็นบ่
เออดีบุดีที่ห้างให้เฮาบ่จักละลองมันก่อน
ลองมันก็เนาะถ้ามันห่างก็จำเป็นเอาเป็นความรู้ไป
เออ จำเป็น มันถ้ามันห้างเฮาเอาความรู้ไป
เอาความรู้ไปมันห่างด้วยเหตุผลหยังถ้ามันห่างถ้าบ่ห่างก็ได้น้ำไป
อ่า ไปทดสอบบางครั้งนี้ก่อนเนาะ
ครับผมน้ำผึ้งแท้อันนี้น้ำผึ้งเกสรนับดอกไม้ธรรมชาติตามข้างหัวข้างสวนนะครับ
บ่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 เลยนะ
มาเอานี่เป็นกล้องที่สามครับทดลองเอาเบิ้งบ้านน้ำสมคุ้มโนนสวรรค์หมู่ที่หกนะครับมาเยี่ยมมายามถามข่าวแล้วมาเบิ้งได้ใจดีครับตัวดองใจดีเครื่องมือเราก็เฮ็ดแบบสะอาดสะอ้านดี เวลาเอา นะครับ
ทดสอบมันก่อนเดี๋ยวจะเป็นจังไดฟังเสียงฟังเสียง
ใบมีดใบหยังก็เตรียม
โอ้เสียงกระหึ่มอยู่เว้ย
กระหึ่มอยู่บ่
อ่ากระหึ่มอยู่
อันนี้
อันนี้เตียนเขาจะ
วันนี้บ่มีพิษมีภัยนะครับ
บอบอว่าเตียนเขาจะสยบสยบไว้
ไม่มีพิษมีภัย
สยบไว้
ควันขี้ได้อู้ยมางามแถตา
อ้าว เอาทางนี้ก็ได้เนาะเอาทางนี้ก็ได้เนาะ
ครับครับ ได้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 
ทางนี้ก็ได้เพราะว่ามันขวางมันนี่เขาเตรียมเอาเลยบัดทีนี้
ปื๊ดงามแท้
เตรียมเลยบัดทีนี้
มีแต่น้ำบัดเนี่ย
เตรียมเลยบัดทีนี้
งามกว่าทุกกองในนะมาสอนมาสอนปื๊ด
เตรียมเลยเตรียมเลยเตรียมเลย
น้ำผึ้งยังได้มางามแท้เนี่ยไฟองค์ตรงด้วยขาวงามขนาดเลย
เตรียมเลย
พวกมาน้ำลายไหลแล้วบัดนี้ กินกับเขาเนาะอายุหาหกสิบนี่ใส่กับข้าวสวยจวดจวดแล้วเนี่ยกินแล้วเฮ้ยปึ้งปึ้งเลยเนาะพ่อตา
เออ เออครับระวังไว้ก่อน
เอาล่องไว้
อ่า
นี่พ่อตาดองเราสิเห็ดแบบนี้ลองไว้เพื่อไม่ให้น้ำผึ้งมันหยดลงใส่กล่องมันจะเปื้อน วิธีการเอาแบบให้สะอาดให้กล้องสะอาด
ต่อไปนี้
ใส่ฟองน้ำกันปีกผึ้งก็บ่ได้ไปติดกับน้ำหวานบ่ได้ไปเปื้อปะหยัง
โอ้ยเขาก็เงือดเขาอยู่เอ๊ะวัฒนาเขา
ดีแล้ว
ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดีใจเฮาเฮาเอ๊ะเป็นที่มาบ่เนาะเห็นเห็นเฮงห้อยอีสานเห็นเลยเด้เห็นชื่อเขาพิมพ์ไว้นะ เอาพิมพ์ไว้ห้อยอีสาน โอ้มาแล้วอาจารย์เนี่ยอยู่กองเพิ่งด้วยเนี่ย
บุญวาสนาที่ได้เห็นกัน
เก็บเพิ่งอยู่
บุญวาสนาผมน้ำ
เออเก็บเพิ่งอยู่
ที่มาเจอพ่อตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเตือนเขาเจ้าก่อน เตือนเขาเจ้าอีกครั้งก่อน
เอา เตียนไพ่ออกให้เพิ่นลบเข้าไป ลบเข้าไปข้างในกัน ขี่ไม่ขี่เลื่อยสุดครับ
ครับขี้เลื่อย
บ่มีพิษมีภัยหยัง
นี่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 ขี้เลื่อย
เออไม่ได้ลบนี้เข้าไป
นี่ขี้เลื่อยนะ
ครับวันนี้เป็นขี้เลื่อยซื้อ
ขี้เลื่อย
กันบ่ขี้เลื่อยกับปุ๋ยบักพร้าวนั่นแหละ
อ่าคุยกับข้าวไปสละ
ห้ามอย่างหนึ่งห้ามใส่ พวกพลาสติกถุงพลาสติกเข้าไปผสมนะครับเด้อมันไปกินฉิวมันที่ไปแพร่ผึ้ง
เออ
วิธีการ ไม้บรรทัดไอ้เลด
เช็คเช็ค
ไม้บรรทัด
เขาเจ้าติดอยู่แล้ว
แซะ
ไอ้
เออเขาเจ้าติดอยู่แล้ว
มันติดฝากล่องข้างๆได้แชะออกซะก่อน
อืม
ค่อยเอาฝาข้างออก เบิ่งให้จบคลิปพี่น้องสิได้ความรู้เอาไปเฮ็ดไปตามให้ทำสวนหรือว่าบ่เฮ็ดก็อยากได้ก็ทักมา
เห็นว่าเนี่ยเห็นว่าเนี่ย อ่าไว้แต่บัดนะเอาได้ด้านนี้ก็เอาได้ด้านนี้ก็เอาได้
โอ้ยงามคักเนาะ
เพราะว่าเขาเจ้าขวาง
ครับมันขวางไว้ทาแล้วขวางไล่นี่ได้เลย
เพราะว่าเขาเจ้าขวางอ่าอันนี้ได้ทุกด้านเนี่ย
แต่ว่าไล่นี่ถูกต้อง
ครับไปเข้าลายนั่นก็ได้เข้าลายนี้ก็ได้นี่ดีกว่าเพราะเอียงไปที่เดียว
ครับ มันนี่เอียงให้เฮาเนาะ
เออมันเอียงน้อยนึงเนี่ยคันถ้ามันไปแบบนี้ไปแบบนี้เอาเข้าด้านนี้
ครับ
คันถ้าไปแบบนี้ไปนี่เขาก็ไปเข้าด้านนี้
วันนี้ก็เตรียมการตัด
ครับ
โอ้ยมันงามครับผมสอนแต่ว่ามันงามนี่แหละ มันอุดมสมบูรณ์
เห็นบ่นะวิศวกร
วิศวกรเขาสร้างได้งาม
อ่า
วิศวกรผึ้งเขาสร้างได้งาม
สวยสวยสวย
สวยสวยขนาดเลย
สงบแล้วปลอดภัย
ครับ ผมสอนนี่ดิมันงามครับใสยังต้องเลย
สงบแล้ว สายเจ้ามันมา
ใสเจ๋วเลย
อ่า
อันนี้ลูกแค่บ่มีเลยเนี่ย
มีมีอยู่ในในในพุ่น
มีนิดหน่อยเนาะ
ครับอยู่ในพุ่น
แต่อ่อนซ้อนนี่ในบ้านผมคือว่าเป็นยังสี่เนี่ย
บ่เออ
ครับ ถ้าเป็นยังสี่ผมสิจัดกล้องเป็นจักร้อยสองร้อยกล้องเลย
นั่นนั่นนั่น
ผมสิเลี้ยงอ้อมสวนเลย มันได้ช่วงเดียวแต่มันจะได้ไปเดือนมีนา กับเมษาเครื่องๆน่ะ
เออ เออ
น้ำก็อยากแผ่วแล้ว บ้านผม
อืม
แต่ว่าอันนี้
ถ้าเอาไปใช้แพ็คได้นะ
ใส่แพ็คเลยเนาะแพ็คโอ้ยมันงามเลยเข้าห้องเย็นไว้เลย
อ่าใช้แพ็คได้ อันนี้ก็วิศวะเก่งด้วยเนี่ยเบิ่งได้เป็นสัตว์ <laughs> คือกองนะเนาะ
<laughs> เอ้ ยเนาะแน่นแน่นเลยเนาะมัน
เออ วิศวะเขาเจ้าเนี่ย
เชื่อมติดกันเลย
เออนี่ล่ะเขาเขาเอายากตรงนี้ล่ะ
แล้วก็เป็นน้ำอย่างเดียว
เออ เอายากตรงนี้ล่ะนะ
ค่อยๆแคะเอา
อ่า
หนาปึ๊กเลย
อ่า
นักอ่อนยอนนอนเนาะ
ครับ ครับเออ
เอ้ยอ่อนซ้อนเลยนะ
วิศวะ
เฮ้ยมางามเถอะ
งามปานพระเวท
งามโพดเว้ย มาเลี้ยงอยู่ผู้เดียวเลี้ยงรักเลี้ยงอยู่ผู้เดียว <laughs> ไทบ้านกับบ่รู้น้ำซะแหม่ ดีมันแล้ว
อาเจ้มาเป็นงูกันเจ้
มาตั้งจากพันกองนี่ก็เต็มไปแล้วเนี่ย
เออพูด
เพราะว่ามันสมบูรณ์ เย็นจ้อยๆเขามาเนี่ย
อืม ควันไฟ
อ้าโธ่
ควันไฟ
วาสนาไผสิได้กินผึ้ง
โอ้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 
งามๆผึ้งพ่อตาดองบ้านน้ำสมเนี่ย สุดยอดเลย
นี่แค่นี้นะ
อืม
บดแหกอันนั้นบดแหก
มึงดูพี่น้อง น่ะ
ผึ้งล้วนๆ
เอาออกมายังบ่เท่าใดเลยครับเกือบเต็มคุแล้วครับเนี่ย งามงาม
บ่ได้กินฮอดอันลูกอ่อนเลย
น่ะน่ะ
มันเป็นน้ำล้วนๆ
อืม
แต่ว่าก็
น่ะน่ะก็ได้
พ่อตาก็ต้องใส่ไฟซองนะครับมันมันอยู่ข้างในสิ ต้องใส่ไฟซอง
อย่างหนึ่งถ้าตาผู้เฒ่า
ครับ
อย่ามือเจ้าใส่แพ็คเด้อนะ
เนาะ
พยายามเอาไปท่านี้แหละ
เฮ้ย คู่งามๆหมดแล้วกินคุยให้คือจองหอยอีสานผมผสมผึ่งมันงามโพด
มันงามสิเสียดายบ่อยากบีบออกเลยเนาะอยากเอาโชว์ไว้เลย
เนาะ
อืม
เนาะอืม
อืม
เย็บ
อือ ใส่กาแฟกินเนาะใส่กาแฟกาแฟดำโอ้ยเข้ากันเลยปื๊ด
อืม
อ่อนซ้อนเถอะเนาะ งามโพดงามวาแท้เนี่ย อือ
มีดปาดมีฮอดระดับอันงอก็มี
อืม
ใส่เป็นแบบแผ่นงอไว้เลยเพราะว่าเรารู้จักหลักการนะเด้
อ่า แล้วอ่า
ไปเฮ็ดเอาบ่
ได้ประสบการณ์แล้วบรรทัดได้เนี่ยครับ
เออ
อืมไปไป
ไม่บรรทัด
ไม่บรรทัดได้เนี่ย
งอเอา
บรรทัดเลด
เออเขาเฮ็ด
งอเอา
เฮ็ด
เราเรารู้แล้วหลักการของมันว่า
โอ้รู้แล้วรู้แล้วว่าเขาจะเข้าท่าไหน
เออ
ต้องได้ไปเหลี่ยมแบบฉากของมันน่ะ
เออ
คัดเอา
นั่นน่ะ เนี่ยนะ
นั่นน่ะ
ก็หมายง่ายนะ
อือ
อี
<chuckles>
ลูกกับบ่มีมีแต่น้ำอย่างเดียว
เจ้าว่าส่วนให้เอากองนี้ก่อนเด้อก่อนนี้ก่อนเด้ออยู่วันจ้ะ
เครื่องมือครบเลย บัดสิแล้วย้อนก็แนวสูบลูกโป่งร้านนี่แหละ
ลูกโป่งหลาน
อืม
ลูกโป่งหลาน
แนวสูบลูกโป่งร้านนี่
อืม
เออ
ซอยได้เลย
อืม
ไป
อืม
เบาๆสิล่ะ
อืม
ค่อยๆประคองเข้าไป
ลูกโป่งหลานไปเนี่ย
<chuckles>
เออเฮดซี
เต็มมันเต็มไปเลยตอนสี่เหลี่ยมมันน่ะ
ครับเฮดซี
เออ
ป๊าด โอ้ยอ่อนซ้อนเลยพี่น้องไอ้บัตรเนี่ยมาเบิ่งน้ำกัน พูดอ่ะ
ได้ละ
ได้ปาดซีแก่สี่เหลี่ยมเนาะ
เฮดซีเฮดซี เข้มข้นเลยนะ
ปี๊ด
เป็นสีทองเลย
ส่งกาแฟดำมาเด้อพี่น้อง
เออ
<laughs> กับกาแฟดำ นั่งชมวิวชิวๆสุดยอดเลยเนี่ยมาสั่งมาเด้อครับเด้ออยากได้หาพ่อตาดองเนี่ย
ห้องพ่อตานี่มันมีส่วนลำไยเป็นหลัก
แล้วแล้วพวกปาล์มเนี่ย
ป่าแม่บ่บ่มี
บ่มี
อยู่พูนด้วยไก่พูนป่า
อยู่ไก่ปาล์มไก่กับไปครับพึ่ง
เออพูนน่ะป่า
สองสามกิโลไปได้เลย
อยู่ไหนสองเจ้า
เออ
หนึ่งเจ้าสองเจ้าแล้วก็แมนต้นปาล์มอยู่
เพราะว่าสวนปาล์มอยู่ไกลประมาณกิโลสองกิโลมันมันไปกินได้ครับไปเอามาได้
อืม อืม อืม
นานาปาล์มออกดอก
อืม
ก็เอาดอกปาล์มเอาน้ำน้ำหวานจากปาล์มมา
อืม
นาดอกลำไยก็เอาดอกลำไย
เบิ่งพ่อตาเอานี่ข้าเจ้าสิรำคาญอยู่ ความซ่า
อืม
บ่บ่บ่
อ่า
บ่บ่รำคาญตา
ความซ่า บอกว่าเฮ้ยเวลาปฏิบัติงานนะพ่อตาที่เฮ็ดซ่าๆไว้นี่ล่ะ
ครับ อันนี้ก็เร็วครับเร็วเร็วบ่ได้ซ่า
ก็เลย บ่
ครับบ่ได้ซ่า
อ่า เห็นบ่เนี่ย
ปื๊ด ล้นคุแล้วยังบ่เบิดกล่องอยู่ แต่ว่าหม่องที่สุดผมสอนที่ว่ามันมันเต็มกล่องสี่เหลี่ยมไปเลยมันเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมเต็มเต็มไปเลย
เออเออเต็มกล้องเลยเนาะ
นี่อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นนี่ครับเนี่ย
อ่า
แล้วบ่มีลูกเนี่ยมีแต่น้ำ
อ่า
ถ้าได้แบบนี้ทุกกล้องเนี่ย
อ่า
น่าสนใจน่าเลี้ยงขนาดเลยครับ เนี่ยเป็นลำเป็นสันในตาเฮ็ด จัดกล้องอีกหลายๆวางได้ปีหน้า
ให้ลูกเราไว้บัด
เออเห็นลูกแล้วบัดนี้
ให้ลูกเราสองอัน
เออมันไปสร้างลูกไว้กล้องทางในพุ่นเนาะ
อ่า เออคุณ
อืม
ไปแผงในพอดีเขาเอาไว้เลยตัวตัวลูกกันคือบ่บ่ต้องมันแล้ว
อ่า อ่า มีน้ำหรือวะมีน้ำเลยด้วยเนาะ
ครับมีน้ำ
มีสองอยู่เด้มีสองอยู่เอาไว้เนาะตัวนี้เนาะ
ถาม ครับ เอาไว้เลยเอาไว้ให้มันเลย
อืมเพราะว่ามีตัวออนไลน์ตัวนี้
ครับตัวออนไลน์ให้เขาแพ้อีก
นะ
เอาแค่ลวกนี่ก็เต็มที่แล้ว
ปกติพระตากระจงไว้นี่แหละ
ครับพอดีเลยงามๆ
ปึ๊กเลยตัวเนี้ย
ปึ๊กเลยหนักตึกเลยเนาะ
เออ เพราะว่า น้ำมันเข้มตัวเนี้ย
หนักตึกเลย
น้ำเข้ม อืมน้ำเข้ม น้ำเข้ม
เฮ้ยมางามคักแท้ ของบริสุทธิ์ของบริสุทธิ์ เป็นวาสนา
พัฒนาภาษา
<laughs> วาสนาผู้ใดมาเห็นด้วยกัน
ดูนะ
เอ้ย
เรียบร้อยแล้วไม่ต้องจำเป็นห้าละแม่พญาพระเจ้าลบอยังนั่นละ ปล่อยไว้พระเจ้านี่ทำปล่อยไว้ทำนี่ปล่อยไว้ทำนี่ละเจ้าบุโซเอาเห็นดอก
นาง ปล่อยเลยนางพญาแบบนี้เนาะ ว่าต้อง ว่าจำเป็นว่าต้องไปหามัน
เออพระเจ้าบุโซดอก
ผมว่านางพญาสิอยู่ในหันเด่น
อยู่ในนี้ละอยู่ในนี้ละ
ครับ อยู่ในไอ้ฐานที่มันเหลืออยู่สองอัน
อืม งานอยู่ในนี้ละอยู่ในนี้ละ
บ้านนี้ก็ปิดเลยเนาะบัดนี้เนาะ
ครับ
เนี่ย เอาไอ้ฟองน้ำออกกับแม่นปิดเลยบัดเอากระยูต่อ
ต่อหัวเสือต่อแดง
ที่เป็นศัตรูตัวนี้
ครับศัตรูกับผึ้ง
มีสองอย่างเนาะ
นอนนอนผีเสื้อเออนอนผีเสื้อ
นอนผีเสื้อหนึ่ง
อ่า
ต่อใหญ่หนึ่ง
นอนผีเสื้อนี่ป้องกันไว้ได้เพราะมันเป็นแมลงกลางคืนเนาะ
ครับ
เป็นแมลงกลางคืนข้าเจ้ามีโอกาสเข้าได้ก็เป็นธรรมชาติข้าเจ้านะ
ครับหน้าฝนเนาะ
เออมันเป็นธรรมชาติข้าเจ้า
ถ้านอนผีเสื้อมารบกวนไปแล้วก็เขาก็มาทำความสะอาดไหม
ครับครับ
เอาแล้วบาดนี้
ปิดมัน
เพิ่งงานเข้าไปในกล้องนี่ก็ปิด เฮ็ดทิมไว้ซื่อๆก็มาเก็บถึงเวลาเนาะ
ครับเอามาดูแลทำความสะอาดต้องมาทำความสะอาดบางทีกิ่งไม้มาตกใส่ชิ้นมาละ
เอาบ่ได้ ครับ
เราก็ต้องมาดูแลเขาเจ้าเอามาออก
มาเอาออก เพราะว่าบางเทื่ออาจจะมี
มา
มดเนาะ
เออหมดไตขึ้นไปตามกิ่งไม้นี่แหละนะ
ครับต้องลาดตระเวนเรื่อยเนาะ
หมดแดง เออ
เวลามีลมมีฝนมากก็ต้องหลังนั้นมาเบิ่ง ปิดเรียบร้อยแล้วครับที่นี่ ยกสุดท้ายแล้วครับก็ ปิดแผ่นกระเบื้องกันฝนเวลาฝนตกก็บ่ได้ออกล่าของกองครับกันไว้แบบนี้
นี่ลวดอยู่นี่ลวดมันก็หายแต่มันก็มาเติมทีหลัง
ค่อยมามัดไหม
ลวดมาทีนี่ตะกอน
มัดลวดกันล้มเนาะ
ครับกันกันลม
ไอ้กล้องนี่ครับ ที่เอาเมื่อกี้นี่ได้ เต็มคุครับหนักตึงเลยครับพี่น้อง เอาอันนี้ก็ให้พ่อตาเพิ่นฝากถึงพี่น้องจักหน้อยนะครับ
ครับ
อืมเผื่อผู้ใดอยากอยากมาศึกษา
อัน ที่ ถือว่าพ่อตานี่โชคดีเนาะที่ได้พ่อแอดมินหิ่งห้อยนะ
ครับ
แล้ว เขาโทรศัพท์ไปเอ้าเรามาให้แม่เขาว่าเขาว่าเขามีวาสนาได้หอที่โอ้ดีแค่ว่าหันมาเบิ้ง ก็เลยพาเพื่อนมาเบิ้งแล้วก็ตัด ตัดตัดเบิ้ง แล้วก็คิดว่าคันลูกหลานว่าเออมันแบบนี้มันดี สนใจเฮ็ดแบบใดแบบใดก็จะให้ติดต่อมาหาพ่อตาก็ได้
จ้ะเนาะหมายถึงว่าคนอื่นสนใจทำยังไงถ้าเขาสนใจผึ้ง
แม่นแม่น ครับ
เขาอยากเอาผึ้งของตาเนี่ยไปจำหน่ายต่ออย่างสินะก็ก็มาหาคุณตาได้
เออ เออได้ได้ ครับโทรมาแล้วก็ซึ่งห้องพ่อตานี่เฮ็ดคิดว่าเฮ็ดเฮ็ดมีประสบการณ์เลยล่ะสะอาดสะอาดบริสุทธิ์เลยล่ะเก็บไว้เก็บไว้ในถังอ่ะ
อืม อืม แล้วก็มีเยอะด้วย
ถึกหลัก
เก็บไว้เป็นถัง
รองรับรองรับได้หลาย
ครับครับเดี๋ยวนี้บรรจุถังไว้ประมาณจะ หกเจ็ดถังแล้ว
น้ำ
แต่เฉพาะน้ำผึ้ง
เออเฉพาะน้ำ
น้ำผึ้งในกล่อง
หกเจ็ดถัง
ถังน้ำน้ำที่กรองแล้วเนี่ย
จ้ะมีสต็อกไว้แล้ว
ถังละยี่สิบลิตรถังละยี่สิบลิตรถังละสิบแปดลิตรเนี่ยถังที่มันเป็นก๊อกเปิดได้นะถัง
อืม
ครับ
พลาสติก
ครับ
เรียบร้อยดีกรองไว้เรียบร้อย
ของปีนี้ก็ยังไม่ยังเก็บบ่เบิด
ยังเก็บบ่เปิด
จ้ะยังมีอีกก็คือมีมีหลายเนาะ
แต่ว่า พ่อตาก็ที่คอยเก็บไปเรื่อยๆเพราะว่าเรา เราเฮ็ดคนเดียวเด้
อืม
ถือว่าโชคดีนะนะเขาว่าอันอันแอดมินเพิ่นมาเห็นเออดีดีเขาก็จะได้แจ้งข่าวกันนะสินะ
ว่างกันเลยจ้ะนะ
ครับ
อืม
อ่ะ
อันเอาเบอร์โทรตาลงไว้ใต้
เดี๋ยว
ได้ได้เลยได้เลย
คลิปได้
จ้ะ
ครับอ่าโทรไว้เลย
จ้ะ ผู้ใดสนใจก็โทรมาติดต่อ
แมนแมน
สายตรงเลยได้บ่
เพื่อผมจีลงไอ้เบอร์ตาไว้ครับใต้คลิปนะครับ
อ่า
ให้พี่น้องได้เห็นกันว่า
ไปที่
เอออยากติดต่อกับตาโดยตรง
อืม
ครับก็ได้
อืม
มาเลยครับ
อ่า
เพื่อสนใจอยากคุยส่วนตัว
เออเออ
จ้ะ
ครับได้
รับออเดอร์อยู่
เป็นเป็นพื้นพื้นเป็นพื้นพื้นธรรมชาติพ่อตานะ
จ้า จ้า ถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ๆแถวนี้เนาะจ้ะจังหวัดอุดรธานีหนองคายเนาะ
อืม อ่า
พ่อตาเราอยู่อำเภอน้ำโสมนะจ้ะจังหวัดอุดรธานีอำเภอน้ำโสมตำบล
อ่าเป็นตำบลน้ำโสมอืม น้ำโสมนี่แหละตำบลน้ำโสม
ตำบลน้ำโสมบ้าน
บ้านโนนสวรรค์
บ้านโนนสวรรค์
หมู่ที่หกอืม
หมู่หก
อ่า
จ้ะ
อยู่อยู่ที่โรงเรียนน้ำโสมประชาสรรค์นี่แหละหมู่บ้านบ้านพ่อตา
จ้ะ โทรมาก่อนก็ได้ตามเบอร์นี่แหละจ้ะ
ครับตาม อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ พี่น้องก็คงสีรู้จักพ่อตาดีแล้วก็อยากมาก็มาตามนั้นครับ ก็ขอขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมกันในคลิปคลิปนี้ทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ
ครับครับ